พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ ซึ่งอริยสัจสี่เป็นธรรมที่เป็นความจริง มีอยู่จริงในโลก สามารถค้นหาได้ด้วยสติปัญญาของตนเอง ส่วนอริยสัจสี่บ้านเราเมืองเรา อ่านเอาจากหนังสือ จากคัมภีร์ จากพระไตรปิฎก แล้วก็วิปัสสนู หาเอามาสอนกัน ซึ่งไม่ได้ออกจากกายสังขารของตนเองเลย ถ้าอ่านเอาเรียนเอาก็เป็นพระอรหันต์เต็มบ้านเต็มเมือง พระอริยเจ้า ท่านไม่มีหนังสือ ท่านก็ได้เอากายสังขารของพระองค์เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นหลักวิปัสสนาญาณ จึงตั้งกายเป็นใหญ่ ให้กายเป็นครู เรียกว่ามหานิกาย แม้แต่เทวดา พระอินทร์ พระพรหม ก็ต้องลงมาเกิด อาศัยกายสังขารในการบำเพ็ญ เพื่อจะถึงธรรมของพระพุทธองค์ รู้เลยว่าพระอริยศรีจะลงมาตรัสรู้ในการครั้งหน้า หรือพระพุทธเจ้าจะกี่ร้อยองค์ข้างหน้า ก็จะมาใช้กายสังขารเป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นหลักวิปัสสนาญาณ ใช้คำว่ามหานิกายเป็นลัทธิ ปกครองแบบเถรวาทเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน และก็ตรัสรู้ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกเหมือนเดิม มันเปลี่ยนไม่ได้ ถึงพวกท่านจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนลัทธิก็เปลี่ยนไป แต่คำว่ามหานิกายก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม คำว่ามหานิกายจึงมีความหมาย มีคำแปล ไม่เหมือนพวกที่เอาหนังสือเป็นที่พึ่งพา อาศัยหนังสือเป็นสรณะ เป็นหลักฐาน เป็นพยาน มาสอนให้คนอื่นเห็นตาม นึกว่าเขารู้ นึกว่าเขาเก่ง นึกว่าเขาเป็นอริยเจ้า นึกว่าเขาเป็นพระอรหันต์ ที่ไหนได้ เขารู้ในหนังสือ เขาไม่รู้ธรรมในตนเอง แม้แต่น้อยเลย ถ้าท่านไม่เห็นครู ไม่เห็นกาย อย่านึกเลยว่าจะได้ญาณโน้นญาณนี้ แม้แต่กายก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าท่านเข้าใจในกายของตนเอง ท่านจะไม่เอาในหนังสือมาอ้าง เอาแค่ให้เห็นกาย ให้เห็นครูก่อน ที่ท่านแสดงมา มีแต่อ้างในหนังสือ อ้างในพุทธวจนะ นั่นไม่ใช่ธรรมที่มีในตน จำคนอื่นเขามา นั่นเป็นการโชว์กามคุณ โชว์อายตนะ ที่พูดมานี้เป็นเพียงแค่บอกชี้ทาง อยากให้ท่านเห็นครูของตัวเอง ให้เห็นตำราที่จะเรียนที่เป็นฉบับจริง จะได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นกับตนเอง อริยสัจสี่ก็อยู่กับตัวเอง ไม่ต้องไปค้นหาภายนอกหรือในคัมภีร์ ในหนังสือ ตัวเองนั่นแหละเป็นครูที่ถูกต้อง จะได้เห็นอริยสัจสี่ที่เป็นความจริง ที่ไม่สามารถเอามาแสดงได้ ไม่เหมือนพระอรหันต์เมืองไทย ชี้ให้เห็นแต่อริยเจ้า อยากเป็นแต่พระอรหันต์ คำว่าพระอรหันต์คือผู้ไกลจากกิเลส หมดจากกิเลสทั้งปวง หมดจากอริยเจ้า หมดจากอรหันต์ ไม่เป็นไม่ได้หรือพระอรหันต์ คำว่าพระอรหันต์กับคำว่าไก่ กับคำว่านกต่างๆ ต่างก็เป็นคำนามสมมุติ ถ้ายังเป็นพระอรหันต์อยู่ ท่านจะเป็นผู้หลุดพ้นได้อย่างไร เพราะท่านยึดติดในคำว่าพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นตัวเป็นตนจะไปนิพพานได้อย่างไร ฉะนั้นจึงอยากจะชี้ให้เห็นว่า พระอรหันต์ที่แสดงอยู่ตามโทรทัศน์ ตามคลิปต่างๆ เป็นการแสดงธรรมที่ไม่ได้ออกจากกายสังขารของตนเอง เข้าข่ายแสดงธรรมที่ไม่มีในตน ขอให้ทุกท่านพิจารณาเห็นไปตามความจริงในตนเองดังนี้แล สวรรค์เล่าให้ฟังมาสาธุ